สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ สาม เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมขับรถอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงเช้านะครับ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยของปีปีนี้นะครับ หกห้า เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากเลยก็คืออากาศหนาวครับท่านผู้ชมปกติเนี่ยเมษาเนี่ยมันจะเข้าสงกรานต์มันจะหน้าร้อนแล้ว ก็ไม่เคยพบเคยเห็นว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยมันหนาว มันเป็นไปได้อย่างไรประเทศไทย มันมาหนาวตอนช่วงสงกรานต์ มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากทางภาคตะวันออกนี่ก็หนาวหมดแต่เท่าที่ทราบมาคือทั่วประเทศไทยนี่ก็อากาศหนาวครับ ผมอยากจะให้ดูบรรยากาศว่ามันเหมือนหน้าหนาวกับกล้องนะครับ ผมขับรถอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเอ่อนี่ก็เป็นช่วงที่เอ่อผมจะมาสวน จะมาเก็บลิ้นจี่แล้วครับ ก็ปรากฏว่าลิ้นปกติลิ้นจี่เนี่ยมันก็จะจะสุก แก่เต็มที่ในช่วงสงกรานต์ของทุกปี ลิ้นจี่เนี่ยก็จะประมาณสักสองปีมีครั้งหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ไม่มีทุกปีนะครับ ลิ้นจี่โป่งน้ำร้อนนี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของประเทศ เอาเป็นว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนนี่มันอร่อยมากนะครับ แต่ว่าคนโป่งน้ำร้อนหรือคนจันทบุรีเนี่ยเขาจะรู้กันดีว่าลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนมันอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นดินภูเขาไฟ แล้วมันก็เอ่อเป็นช่วงที่มันจะเนื้อแห้งแล้วก็เป็นพันธุ์ค่อมส่วนใหญ่นะครับ ก็จะหวานกรอบทีเดียวนะครับ นี่ฮะฟ้าก็จะครึ้ม เมื่อคืนก็คงมีฝนตกโปรยๆลงมานะครับ ผมจะเลี้ยวเข้าสวนท่านผู้ชม ผมก็จะถือกล้องไปด้วย แต่ว่าจะขับช้าๆ จะบันทึกความทรงจำของตัวเองไว้ด้วยละครับว่า ช่วงสงกรานต์ <laughs> ช่วงต้นเดือนเมษา มันหนาวได้อย่างไรดูเมฆครับครึ้มเลยนะครับ มันยอดเขาสอยดาวเนี่ยก็จะเมฆครึ้มมากเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าพี่น้องคนงานจะสามารถเก็บลิ้นจี่ได้ขนาดไหน เพราะว่ามันหนาวอันที่หนึ่งแล้วก็ ฝนมันจะตกด้วยนะครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็น่าจะมีฝนตก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก ในรอบหลายปีไม่เคยเจอ ในช่วงต้นเดือนเมษาหนาวอุณหภูมิเนี่ยผมดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์รถเนี่ยนะครับ นี่เวลามันแปดโมงแล้วเนี่ยนะครับ อุณหภูมิหน้าจอรถเนี่ยมันอยู่ที่ เอ่อเท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดองศา สิบเจ็ดองศา เมื่อคืนมันต้องประมาณสิบองศาแน่ๆเดี๋ยวจะต้องไปถามน้องที่เขาอยู่ที่สวนนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยมันอุณหภูมิเท่าไหร่ แน่นอนแล้วครับคงหนาวสั่นแล้วข้อสำคัญก็คือ คือมันมันจะหนาว <coughs> มันจะหนาวมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งมันมีละอองฝน สองคือมันมีลมนะฮะลมมันก็แรงแล้วก็มีละอองฝนด้วย คือฝนมันตกแบบว่าเป็น เป็นละอองเป็นละอองเป็นละอองนะครับเป็นเป็นหยดเล็กๆๆๆๆๆนะครับแล้วก็ทำให้ พอมีลม หนาวเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เลยหนาวหนักเข้าไปอีกนะครับ ก็ ไม่ไม่เคยเจอในช่วงที่หน้าร้อนแล้วมันหนาวเอาเป็นว่า นี่ครับบรรยากาศ ที่สวน ที่ อำเภอโป่งน้ำร้อน ซึ่งอำเภอโป่งน้ำร้อนนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ในจุดสูงสุดของภาคตะวันออกแล้วครับก็สูงจากระดับทะเลปานกลางเนี่ยประมาณที่สวนอยู่เนี่ยนะครับที่ตั้งอยู่เนี่ย ก็ ประมาณห้าร้อยสี่สิบเมตรจากระดับทะเลปานกลาง แต่ว่ามันยอดเขาสอยดาวซึ่งเป็นเขาที่สูงสุดของภาคตะวันออก เขาสอยดาวใต้เนี่ยนะครับเห็นยอดอยู่เนี่ยผมก็สวนก็อยู่ตีนเขาสอยดาวใต้เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของภาคตะวันออกที่มีเขามีพระบาทพลวงอะไรพวกนี้นะครับที่มีชื่อเสียงของภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ปีนี้ ลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนก็ มี กระดก แต่ก็ไม่ดกมากคือลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ค่อมซึ่งมันเป็นพันธุ์ที่มีรสหวานกรอบ แล้วพอปลูกที่โป่งโป่งน้ำร้อนเนี่ยก็จะ เนื้อแห้งนะครับแล้วก็อร่อยเนื้อหนาทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นลิ้นจี่ที่อร่อย แต่ว่าชาวสวนก็มักจะสู้กับ ธรรมชาติไม่ค่อยไหวก็หลายคนก็โค่นทิ้ง ไอ้ที่ปลูกใหม่เนี่ยไม่ต้องหวังว่าจะมีลิ้นจี่สวนใหม่ๆเกิดขึ้น ก็มีแต่สวนเก่าๆเนี่ยแหละครับที่เขายังคงเก็บรักษาต้นไว้เพราะว่าหนึ่งก็คือลิ้นจี่มันไม่ได้ออกผลทุกปีสอง ราคาลิ้นจี่ มันไม่ขยับตาม ราคาปุ๋ยก็คือ ราคาผลไม้เนี่ย มันไม่ขึ้นตาม สภาวะเงินเฟ้อพูดง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างว่าทองเนี่ยนะครับทองเนี่ยมันขึ้น ทุกปี <laughs> แต่ลิ้นจี่เนี่ยสิบปีมันก็ยังราคาอยู่อย่างเงี้ยนะครับจากสวนเนี่ยก็ไม่ถึงร้อยนะครับขายปลีกอยู่ข้างทางก็ประมาณร้อยกว่าบาทต่อหนึ่งกิโลมันก็เป็นอย่างนี้มา เป็นสิบปีแล้วล่ะครับ แต่ค่าปุ๋ยเนี่ยจากลูกละสี่ห้าร้อยบาทตอนนี้ปุ๋ยลูกหนึ่งเนี่ยมันก็ล่อไปพันกว่า นะครับยกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็ถามว่าปลูกลิ้นจี่ไม่ใช้ปุ๋ยได้ไหม ได้ครับแต่ว่ามันไม่ไม่ได้กิน ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงได้ไหม ไม่ได้กินครับมันก็เป็นเป็นอาหารของหนอนหมดอะครับปลูกลิ้นจี่แล้วก็ เป็นอาหารของหนอนไปหนอนก็กินหมด นะนี่ครับสวนลิ้นจี่ผมก็อยู่ทางด้านล่างนี่แหละครับ นี่จะเลี้ยวเข้าสวนแล้ว ก็ อุ้ยอากาศมืดคลึ้มหนาวเย็น เยือกเย็นด้วยลมลำเพย โอ้ย โอ้อกเอ๋ยสวนลิ้นจี่ หนาวเย็นเช่นนี้ ลิ้นจี่ยังหวานอยู่ไหมเอาเป็นว่า นี่คนเก็บลิ้นคนเก็บลิ้นจี่ก็ มารอแล้วล่ะครับฝนเปียกแฉะเฉอะแฉะไปหมด ต้องนั่งผิงไฟกันละ <laughs> โอ้ โอ้ยสวัสดีเป็นยังไงต้องต้องผิงไฟกันเลยเหรอ นี่เมื่อคืนกี่องศา โอ้เหลือสิบหกองศาตอนกลางคืนนะ โอเค แล้ววันนี้จะเก็บลิ้นจี่กันได้ไหมเนี่ย ได้นะหนาวก็สู้นะคนเก็บนะโอเคโอเคไอ้ยิ้มว่าไงยิ้ม ยิ้ม อ่ะยิ้มหน่อย อ่ะยิ้ม อ่าอ่ายิ้ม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 อ่ะ โอเค น้องคนงานชาวกัมพูชาเขาก็แบกบันไดเนี่ยนะครับเพื่อจะไปปีนเก็บลิ้นจี่เพราะฉะนั้นการปีนป่ายเก็บลิ้นจี่เนี่ยนะครับก็เป็นงานที่แรงงานคนไทยไม่ค่อยชำนาญหรอกครับต้องอาศัยพี่น้องชาวกัมพูชาครับ ลิ้นจี่ที่สวนนี่ก็อายุของต้นก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับมันจึงสูงใหญ่ แถวแถวต้นลิ้นจี่ก็ปลูกกล้วยไม้ไว้นะครับอากาศที่นี่ก็ดีครับกล้วยไม้ก็ชอบโดยเฉพาะเอื้องคำเอื้องผึ้ง เอื้องสายต่างๆนะครับสายน้ำนมเข็มแสดเข็มม่วงเข็มแดงอันนี้เข็มม่วงครับก็บานอยู่ใต้ๆต้นลิ้นจี่นี่แหละครับช่วงนี้เก็บลิ้นจี่ในช่วงที่กล้วยไม้บานเก็บลิ้นจี่ก็ต้องสะพายกระบุงตะกร้าขึ้นไปด้วยล่ะครับ กิ่งลิ้นจี่นี่มันก็ไม่เหนียวมากนะครับถ้ารับน้ำหนักไม่ได้มันก็จะหักปีที่แล้วเนี่ยนะครับคุณยุเนี่ยตกจากต้นลิ้นจี่ลงมานะครับขณะเก็บลิ้นจี่แต่ว่าโชคดีมาค้างตรงกิ่งลิ้นจี่ไว้แต่ว่าอัณฑะก็เกือบแตกเลยล่ะครับ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวมือเท้าต้องเหนียวแล้วก็มือก็ต้องแข็งแรงในการที่จะหักกิ่งลิ้นจี่ออกมาทั้งพั่วแบบนี้เอายัดใส่ตะกร้าแล้วหลังจากนั้นก็โยงเชือกลงมาให้คนด้านล่างเก็บเอาไปนะครับ กิ่งลิ้นจี่จะไม่ค่อยเหนียวครับหักง่ายเปราะนะครับเพราะนั้นการที่มีลูกลิ้นจี่เยอะๆแบบนี้เนี่ยนะครับในช่วงที่ลูกมันใกล้แก่เนี่ยก็ต้องเอาไม้ไผ่มาค้ำไว้นะครับถ้าไม่ค้ำเนี่ยกิ่งมันจะหักหมดละครับ อันตรายสำหรับคนเก็บลิ้นจี่อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวต่อครับ บางทีรังต่อมันก็อยู่ตามต้นลิ้นจี่นะครับ เราไม่มีโอกาสเห็น ถ้ามันไปไม่เอามันออกก่อนเนี่ยนะครับ ไปหักกิ่งลิ้นจี่ โอ้โหมันต่อยเอาต่อประเภทนี้ต่อยผมงอกเลยล่ะครับ ตกจากต้นลิ้นจี่เอาง่ายๆเลยครับ บางต่อบางชนิดสำหรับคนแพ้เนี่ย เสียชีวิตเลยนะครับ ค่าแรงในการเก็บลิ้นจี่เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นกิโลละครับ ก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่สำหรับบางสวน ส่วนใหญ่คนขึ้นลิ้นจี่แล้วก็ลำไยทางแถบอำเภอโป่งน้ำร้อนสอยดาวแถวจันทบุรีนะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวกัมพูชาเกือบทั้งหมดละครับ คนไทยเนี่ยขึ้นไม่ค่อยได้หรอกมือเท้าไม่ค่อยเหนียวตกเอาง่ายๆ พี่น้องชาวกัมพูชานะเขาจะมีความเชี่ยวชาญในการขึ้นลิ้นจี่เก็บลิ้นจี่เก็บลำไยกันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวกัมพูชาตลอด เมื่อเก็บเต็มตะกร้าแล้วก็จะมีหย่อนตะกร้าลงมา แล้วก็มีคนไปเอาตะกร้ามาแล้วก็มาเท ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการที่จะ ดัดเด็ดใบทิ้งแหละครับ แล้วก็คัดไว้แต่ลูกสวยๆ คัดลูกไม่สวยทิ้งไป คัดลูกที่มีหนอน คัดลูกเล็กๆออกนะครับ แล้วก็มัดเป็นกำกำ กำละหนึ่งกิโล ส่งแม่ค้าครับ
อันบอกแล้วอันนี้ลูกใหญ่
โอ้ลูกมันโทมโทมทั้งนั้นเลยเนี่ย
นั่นลูกโคมเลย
โทมโทมหรือคลังคลัง
พลังเนี่ยเนี่ยมันมันใหญ่เกินนั่นแตกดูดิ
โอ้ ฝนมันฝนมันลงไงมันก็เลยทำให้นะลูกมันใหญ่ขึ้น เอ๊ะแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงมาลองดิมันเพิ่ง
โอ้โหสุดยอด ลองชิม
ฝนมันเพิ่งลงอ่ะ มันจะแฉะป่ะ ปกติลิ้นจี่ช่วงเดือนเมษาเนี่ยไม่มีฝนมันจะแห้ง อันนี้บังเอิญมันมีฝนครับ แฉะไปไหม
ไม่ใช่ครับพอดีอร่อยหวาน
ไม่ อร่อยนะคุณแกะทั้งปากเลยไหมไอ้แกะทั้งโอ้โหนี่มันน้ำมันแตก
อันนี้แตกครับ
ไหนๆลองแกะเอาเนื้อออกมาทั้งหมดดิ โอ้เนื้อเยอะอยู่
เก็บมาทั้งสวน
เนื้อ
โอ้ย
ต้นนี้ใหญ่กว่าเขา
เยอะนี่เนื้อเยอะ
โอ้ เนื้อเยอะ
นั่นนะ
มันใหญ่เพราะมันใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม
เนื้อเลย
โอ้ยลิ้นจี่โทมโทม
เด็ดใบคัดลูกแล้วก็ลง บรรจุกล่องครับ ลิ้นจี่ที่นี่เนี่ยโทมโทมทั้งนั้นเลยครับ โทมโทมก็แปลว่าใหญ่ๆครับ ส่วนใหญ่ลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์ค่อมเกือบทั้งหมดละครับ ดูบรรยากาศในการคัดลิ้นจี่ครับ เด็ดใบคัดลูกเสีย มัดกำ พามาดูบรรยากาศใต้ต้นลิ้นจี่ครับ ก็จะมีเอื้องตอตีเลครับ เอ่อ เอื้องตอตีเลก็จะชอบอากาศเย็น เพราะฉะนั้นที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยปลูกตอตีเลไว้เนี่ยใส่ตะกร้าไว้ดอกบานสะพรั่งเลยทีครับ เอื้องตอตีเล ซึ่งมีกลีบ เอื้องตอตีเลในเวลาบานกลีบจะบิดเป็นเกลียว คล้ายๆกับริบบิ้น สีม่วงอ่อน สีสันสวยงามมากครับ สัมภาษณ์คนเก็บลิ้นจี่หน่อย
ครับผม
นี่มาเก็บกันกี่วันละ
ก็หกวัน
อ๋อได้หกวัน เก็บได้วันละกี่กิโล
วันหนึ่งสามร้อยกิโลครับ
อ๋อสามร้อยกิโลนะ
ครับ
อ๋อแล้วนี่มาจากจังหวัดอะไรกันเนี่ย จังหวัดจากฝั่งกัมพูชา
จังหวัดโพธิ์สัตว์ครับ
อ๋ออยู่โพธิ์สัตว์
ครับผม
อืม
หรือคนไทยเรียกว่าโพธิสัตว์
โพธิ์สัตว์ก็อยู่ติดโตเลสาบสิ ที่ที่นู่นเตยเยอะใช่ไหมปลาเยอะ
เยอะครับ
ต่อคนเนี่ยได้กี่กิโล
ไม่ได้
ยังยังยัง
ไม่ได้ช่างเลยร่วมกันนะครับ
รวมกัน
อ๋อมาขึ้นกันกี่คนเนี่ย
ขึ้นเมื่อวานก็
มา
สามคนสี่
สามคน
คนขึ้นลิ้นจี่เขาก็จะมากันเป็นทีมละครับ ทีมละสามคนสี่คนห้าคนครับ แล้วก็แบ่งรายได้กัน
ลิ้นจี่ กล้วยไม้ ตอนนี้ก็กล้วยไม้บานยังบานอยู่นะเนี่ยโอ้อันนี้เป็น วิ ตอติเลวิสวยจัง เอื้องเอื้องคำโอ้โหเอื้องคำนี่สวยมาก อืม แต่โดนฝนนี่มันจะทำให้โรยเร็ว
พาเดินดูกล้วยไม้ก่อนละครับ
เหลืองจันทร์ซันไรซ์โอ้โห กอนี้นี่มันบานมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่โรยเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากครับเหลืองจันทร์ซันไรซ์กอนี้บานทน สวยทน นาน เสียดายไม่หอมแต่ว่ามันสวยมาก โอ้สีสันมัน
สีสันออกเหลืองจนกลายเป็นแสดละครับ เหลืองเข้มสวยมากครับ
สวยมากเลยครับเหลืองจันทร์ซันไรซ์หาพันธุ์ไปปลูกกันไว้นะครับอันนี้เป็นเอื้องพงหยก ครับพงหยกก็ต้องหนาวๆหน่อยนะมันถึงจะออกนี่เหลืองจันทร์ก็ยังหลงๆอยู่บ้างแต่ว่าสิ่งที่มันบานแล้วสวยสะใจเลยก็คือ โอ้โหตอติเล กอนี้ครับ สวยมาก <laughs> สวยมาก ตอติเลครับ โอ้โห ซึ่งมันจะมี กลีบที่ บิดบิดคล้ายๆริบบิ้น ครับเรื่องตอติเลครับชมพู ชมพูอ่อนอันนี้จะสีแปลกปกติมันจะออกสีม่วงแต่อันนี้ จะออกสีชมพู เรื่องตอติเลครับเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเหลืองจันทร์ผสม นะเหลืองจันทร์ผสม ก็สวยมากเลยทีเดียว โอ้สีสุดยอด เหลืองจันทร์ผสมตอติเลนี่แหละ กลีบมันบิดๆเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวไปดูการเก็บลิ้นจี่ โอ้เอื้องผึ้งเอื้องคำ นี่ครับ ก่อนนี้ก็บานนานเลยโรยไปเยอะแล้วโอ้โหเหลืองเอื้องคำบานเต็มสวนเลย
เอื้องคำเอื้องผึ้งมีพันธุ์แบ่งจำหน่ายนะครับ
เอื้องสายน้ำนม นี่ครับสายน้ำนม นี่ สายน้ำนมเอื้องคำ แล้วก็ เอื้องคำ สายน้ำผึ้งไทยเดี๋ยวพาไปดูเหลืองไอ้เหลืองจันทร์ซันไลท์ ซึ่งมันก็ยังบานอยู่เช่นเดียวกัน มันบานทนนะเหลืองจันทร์ซันไรส์เนี่ยมันบานทนมากแล้วมันสวย เนี่ยมัน
เหลืองจันทร์ซันไรส์ก็มีพันธุ์แบ่งจำหน่ายนะครับเนี่ย
โอ้โห สี สวยสะใจเหลือเกิน เนี่ยต้องหาพันธุ์ไปปลูกกันไว้นะครับเนี่ยเพราะมันบานทน นี่ และหอมก็ยังบานอยู่เนี่ยซันไรส์เนี่ย เต็มเลย บานทนดีจัง ครับ โอ้ โน่นนะซันไลท์มีหลายกอบานเยอะเลย เอาเป็นว่าเหลืองอร่ามไปหมด อืม